สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรรหามาเล่า รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปรู้ ไปเมา ไปเล่าเรื่องโน่นนี่นั่น กับพี่ใหม่
แล้วก็นาอูดคนเดิม เพิ่มเติมก็คือวันนี้ฝนตกอีกแล้วครับ
ฝนตกแบบนี้อะบรรยากาศมันก็พาไปเนาะนะ คือไม่รู้ทำไม วันนี้เปิดหน้าต่างแล้วอยู่ๆก็คิดถึงแฟนเก่าขึ้นมาเฉยเลยอะ
อุ้ยมาแล้วฤดูฝนกับคนเก่า <laughs> และแบบนี้เราจะเข้าสู่โหมดน้ำตาเทใส่หมอนใช่ไหมครับน้องใหม่ ถ้าจะให้วิเคราะห์ในมุมจิตวิทยานะครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า mood congruent memory คือเวลาที่เราอยู่ในอารมณ์เหงาๆเศร้าๆ สมองมันจะดึงความทรงจำเก่าๆ ที่มีอารมณ์คล้ายๆ กันกลับมา ซึ่งฝนตกก็เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลย
อ๋อ แบบว่าอากาศมันพาไป กลิ่นฝน เสียงฝน เพลงเศร้าๆ แล้วใจมันก็พาไปที่เขาเฉยเลยเนาะ
นั่นแหละครับ แล้วอย่าลืมว่าฝนตกทีไร ส่วนใหญ่เราก็อยู่บ้านคนเดียวอีก ไม่มีอะไรทำ ใจก็เริ่มย้อนความทรงจำเก่าๆ มาเฉยเลย
คือนะอู๊ดคะ น้องใหม่มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง จำได้เลยว่าตอนนั้นอยู่ปีหนึ่ง ฝนตกหนักมาก ฟ้ามืดมืด ไม่มีแดดเลย น้องนั่งอยู่ในห้องคนเดียว แล้วอยู่ดีๆ ก็ได้กลิ่นฝนลอยมา เพลงในร้านกาแฟข้างหอก็ดันเปิดเพลง ถ้าเราเจอกันอีกของทิลลี่เบิร์ดพอดี น้องนี่แบบตายค่ะ น้ำตาร่วง มือก็หยิบมือถือมาเปิด IG เขาไถไถไถจนถึงรูปตอนเรายังคบกันอยู่ แล้วพิมพ์คำว่า สบายดีไหมลงไปเต็มๆเลยนะ
โห ลุ้นเลยเนี่ย แล้วส่งไหม
ไม่ส่งค่ะนะ ลบไปหมดเลย แล้วปิดมือถือ เปิดพัดลมแล้วนอนร้องไห้แทน <laughs>
แต่น้องใหม่รู้ไหมว่า การที่เราคิดถึงใครในช่วงแบบนี้ มันไม่ได้แปลว่าเรายังรักเขา มันแค่หมายความว่า เราเคยรักเขาจริง ๆ เท่านั้นเองครับ
ใช่เลยค่ะนะ และที่สำคัญมันทำให้เรารู้ว่าเราเองก็เติบโตขึ้นนะ ที่เลือกจะไม่กดส่ง บางครั้งการคิดถึง ก็แค่ให้มันผ่านใจไปเฉยๆก็พอ
ฝนตก อาจทำให้ใจเราอ่อนไหว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรากำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง ใช่ไหมครับน้องใหม่
ใช่ค่ะนะอู๊ด
และถ้าใครกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ตอนฟังเรา อย่าลืมนะครับว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว สรรหามาเล่า อยู่ตรงนี้เสมอ
ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันตอนหน้า ตอนนี้
ฝนตกก็อย่าทักเฟนเก่า นอนซะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย